มีคำถามเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าป้าใช้ไหมอะไรถัก ป้าใช้ไหม3พายของป้านะคะ ไหมพรมธรรมดานะ3พาย มันจะไม่นุ่มมากนะคะ แล้วก็เป็นเส้นเล็กๆ ป้าก็ใช้หลายๆเส้นเอานะคะ2เส้นเนี่ยมันจะเทียบเท่าไหม4พายเส้นหนึ่ง ตัวกระเป๋าป้าใช้4เส้นนะคะ ใบนี้ใช้4เส้น ใบที่แล้วใช้3เส้นนะ ก็คือใบนี้จะไม่ดาม ลองไม่ดามไหมดูว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ดามไหมแล้วก็ใช้ไหม4เส้นเทียบเท่าไหม4พาย2เส้นนะคะ แล้วป้าก็ดึงยืด แล้วป้าก็ถักแบบแน่นๆน่ะ มันก็อยู่ทรงเหมือนกันนี่ไง มันก็ตั้งขึ้นเหมือนกันนะคะ จะไม่แข็งเท่ากับดามเชือกฟาง แต่ว่าก็เป็นแข็งตามสภาพของไหมพรมอ่ะ มันขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราใช้ไง ไหมพรมเขาก็จะแข็งได้ประมาณนี้แหละ ถ้าเราถักแน่นเขาก็จะแข็งได้ตั้งขึ้นได้ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนสี พอช่วงเปลี่ยนสีป้าก็ ดึงไหมขึ้นมาใช่ไหม เราก็เปลี่ยนแบบนี้เลย แล้วก็ไหมสีตัวแมวนะ ป้าใช้แค่2เส้น ตัวลาย3เส้น เพราะว่า พอมาถึงตรงตัวแมวตอนที่ถักตรงตัวกระเป๋านี้ไม่ได้ดาม ใช้4เส้น เทียบเท่าไหม4พาย2เส้น แต่พอมาทำตรงนี้ มาทำตรงตัวหน้าแมวเนี่ย ใช้แค่2เส้น เทียบเท่าไหม4พาย1เส้นนะคะ แล้วก็ จะลองดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่ามันจะต้องมีไหมที่เป็นตัวกระเป๋าดามอยู่ด้านในไง ป้าก็เลยลดออก ก็พยายาม ลองดูแบบนั้นแบบนี้นั่นแหละ คิดว่าอันไหนมันดูดีก็ทำแบบนั้น <laughs> ตอนแรก ตอนที่ทำ 2-3 ตัวแรกก็ใช้ไหม4เส้นเท่ากันหมดเลย แล้วก็ดามด้วย ตรงตัวที่เป็นหน้าแมวอ่ะมันจะหนากว่าหน่อย แล้วก็ถักยาก เพราะว่ามันต้องทั้งซ่อนไหมทั้งเปลี่ยนไหม ซ่อนปลายไหมต้องเก็บไว้ด้านในไง นั่นแหละ มันก็จะยุ่งยากตอนที่เก็บไหมไปเก็บไหมมา แต่ถ้าเราถักดามไปหมดเลยโดยที่ไม่ต้องตัดไหมออกอะแบบนั้นมันจะง่ายแต่มันจะเปลืองไหม แล้วก็กระเป๋าก็จะหนาขึ้นเยอะ แต่ว่าถ้า ใช้ ไหมสี่พายเส้นเดียวนะได้อยู่นะป้าว่า ดามไปหมดทั้งใบเลย เพราะว่าเห็น ในคลิปต่างประเทศเขาก็ทำแบบนั้นล่ะ เขาก็คือดามไปดามไปตลอดไม่มีการตัดไหมเลย เพราะพอเวลาตัดไหมมันก็ลำบากต้องมาซ่อนปลายไหมใช่ไหมล่ะ เนี่ยพอตอนสลับสีเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะลำบาก เพราะว่าสีทุกสีที่เพิ่มเข้ามามันก็จะไปดามอยู่ในนี้ ก็ต้องเก็บปลายไหมพวกนี้ไปด้วย มันก็จะมีแลบๆบ้างโผล่ๆบ้างงานฝีมือเนาะมันไม่เงียบหรอก <laughs> มันไม่เนียบหรือเราฝีมือไม่ถึง <laughs> แล้วก็ใครต่อใครอย่ามาเรียกป้าเป็นครูเป็นอาจารย์นะ ป้าไม่ได้เก่งขนาดนั้น ป้าก็แค่ลอง ชอบลอง ลองทำ ลองทำอันนั้นทำอันนี้ไปเรื่อยๆ แล้วพอได้ผลยังไงก็มาบอกแค่นั้นเอง ก็แค่ไม่หวง หูหยังก็บอกเมิด บ่มีหวง บ่มีกัก <laughs> จักสิกักไว้หยังเดี๋ยวก็ตายแล้ว <laughs> รู้อะไรก็บอกไป แล้วเวลาเห็นคนเขาไปถัก เขาเอาของเราไปถัก ตามเราแล้วขายได้นะ ดีใจนะ ไม่ได้แบบอิจฉาตาร้อน บ่มี มีแต่ดีใจนำเพิ่น เพราะว่าเราอ่ะไม่มีปัญญาถักอยู่แล้วไง มันเหนื่อยนะทุกคนถักของขายเนี่ย ใครถักได้ป้าแบบ นิยมชมชอบมาก ทึ่งมาก เพราะว่าเราเคยทำมาแล้ว เรารู้มันเหนื่อยยังไงไง ปวดหลัง ปวดแอวเด้อพี่น้อง ปวดข้อ เส้นยึด กว่าจะได้ แต่ละใบ แต่ละขา แต่ละแขน แต่ละตัว ถ้าถักตุ๊กตาก็กว่าจะได้แต่ละตัว ไม่ใช่ว่ารู้แล้วจะทำได้นะ มันต้องแบบเสียสละเวลา เสียสละความเมื่อยล้าร่างกาย อดหลับอดนอน นั่งหลังขดหลังแข็ง จริงๆนะ ป้าน่ะไม่รับ ไม่ค่อยอยากรับงาน เมีย <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหว แล้วก็มีกิจกรรมอื่นทำเยอะไง พอเรามานั่งถักอะไรเราก็จะไม่ได้ทำกิจกรรมอื่นไง นี่พอป้าถักมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ป้าก็จะตัดไหมทิ้งเลย เพราะว่า ถ้าดามต่อไปอ่ะ ดามต่อไปมันจะหนาขึ้น เพราะว่าอันนี้ใช้ไหมหนากว่าเพื่อนเห็นไหม 4 เส้นเนี่ย เทียบเท่าไหม4พาย2เส้น อันนี้ใช้แค่2เส้น อันนี้3เส้น คือมันรวมกันมา3เส้นอยู่แล้วไง ก็เลย มันเป็นไหมดึงลื้อออกมา ตอนถักหมวกพระ ถักหมวกพระทำคลิปอ่ะ ถักทำคลิปเสร็จ เราก็ต้องทำอีกคลิปนึงใช่ไหมล่ะ เราก็เสียดายไหมไง เราก็ลื้อออกมาถักใหม่ <laughs> ไม่งั้นต้องไปซื้อไหมใหม่มาถักอีกถักอีกทำคลิปไง ทำคลิปก็ยังไม่ได้ตังค์ตอนทำ YouTube ใหม่ๆ โอ้ นั่นแหละ วิธี แล้วทีนี้ตรงนี้ป้าก็ถักเส้นเดียวไปเรื่อยๆเลย เอาลืมตัดเส้นนี้ออกด้วย ตัวกระเป๋าป้าก็จะ ใช้แบบนี้ไหม ทีนี้มันแล้วแต่เราชอบไง ส่วนใหญ่สมัยใหม่ถ้าถักกระเป๋าเขาใช้เชือกฟอกกัน เชือกฟอกเขาก็จะมีเชือกฟอกแบบนิ่ม แล้วก็ใช้เส้นเดียวถักได้เลยไง เส้นมันจะเทียบเท่าไหมสีพายนั่นแหละ 2 มิลกว่านะคะ ก็พอดีพอดี ก็เลยที่เอามาวางไว้นี่ไม่ใช่อะไรหรอก ป้าจะทำคลิปสั้น TikTok <laughs> <laughs> ทำคลิปปักตะกร้าแค่นั้นแหละ แล้วก็ แพทแมวลงให้แล้วนะคะ แพทแมวลงให้แล้ว อันนี้ป้าเติมลายนิดนึง ก็ประมาณนี้ค่ะ